กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาส่งบล็อกคือเก่าพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเที่ยว
เกี่ยวกันเงินเอาอิฐมาแจก
มา มาเฮือนหินเนาะมื้อนี้ มาปราสาทเฮือนหิน อืมมาปราสาทเฮือนหินเด้อพี่น้องบ้านเฮือนหินเมืองไซบัวทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ หือแตวแตกเลยพี่น้องเอ้ย
ของแท้
เสียงว้ายเลยแตวแตกเลย
ของแท้ต้องทดสอบ
หนุ่ม อ่า มากันจะสี่คนพี่น้อง
ติดต่อเฮียแลได้เด้อ
เสริม อ่า
ต้องการเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
อืม มาไกลพี่น้องมื้อนี้ข้ามเมืองมาเลย
ครัวเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้อยู่
อ่ามานี่แหละเพิ่นแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเฮือนพี่น้อง เพิ่นอัดเอาก็มามาส่งอิฐให้เพิ่นอยู่ บ้านเฮือนหิน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปราสาทเฮือนหินพี่น้องแหล่งท่องเที่ยว ประจำเมืองสองคอนเออประจำเมืองไชยภูทองเนาะ <laughs> ลงเมืองเด้อผู้ภาคลงเมืองเนาะเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องแต่นี่ก็บ่ไกลก็ถือว่าแคมคลองพี่น้อง
ไปเลยไปเลย
ไปไปเบิ่งเลยเอาเนาะเอาสิ ย่างไปเบิ่งก็บ่ไกลปานใด พี่น้อง ปราสาทเฮือนหินเนาะ เฮือนหินเนาะเดือนเดือนสี่เนาะประเพณีเพิ่นก็สิมีบุญใหญ่เนาะเฮือนหิน มาส่งบล็อกใกล้ๆเนาะกับปราสาทเฮือนหินสิพาไปเบิ่ง ตอนนี้ ทางเนาะปิ้งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าสิแห่ แห่ของหรือแห่แห่พระเนาะพี่น้องมาแต่ดอนสะโนดเนาะกับเมืองไชยภูทองนั่นแหละ เพิ่นก็สิมีเปิดเสียงเพลงใช่ไหมเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่ง ทางในเนาะ นี่เพิ่นเนี่ยคนกำลังเริ่มมาเลยพี่น้อง มีต้นไม้ใหญ่นั่นนี่ พี่น้องมาเบิ่งเลยกำลังหลายครับ พิธี วันนี้กับพิธีเพิ่นมาก็ได้เจอพี่น้อง เพิ่นแห่พระขึ้นมาเนาะ เด้อพี่น้อง บังเอิญเนาะมามื้อนี้ได้ยินข่าวเนาะพี่น้อง ในปราสาทเฮือนหินเนาะ อันนี้ประวัติก็คือสิ เจ้าของก็บ่ค่อยได้ฮู้เนาะ <laughs> เกิดคือสิบ่ทันแล้วก็เคยแต่ยังน้อยเนาะมาเอาบุญตะกี้เนาะ เป็นปราสาทเก่าอันนี้ศักดิ์สิทธิ์แห่งศักดิ์สิทธิ์ของ บ้านเฮาเนาะ บุญบุญใหญ่เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ โอ้ต้นไม้ต้นต้นไม้นี่แต่ว่าใหญ่สมควร ที่ว่ามาเอาบุญตะกี้เมื่อก่อนมันสิมีต้นก้อนหิน ก้อนหินก้อนหนึ่งเนาะค้างอยู่ต้นไม้แต่ว่า มันตกเลยเนาะมันหลายปีแล้วก็สิคน พอเมื่อก่อนอันก้อนหินนี่ก็สร้างพร้อมธาตุพนมเนาะตาม การบอกกล่าวของพระเจ้านะ พี่น้องขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งนะพี่น้องจักหน่อยเนาะ พี่น้องเดินกองแลสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ อันนี้ตัวนี้ก็สิเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะเพิ่นช่วยเหลือล้าเนาะเฮาก็บ่เข้าใจศรัทธาเพิ่นมาแต่ไสเนาะมามาช่วยเหลือแต่ว่าเฮาก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเบิ่งมาชมเนาะ ปราสาทเรือนหินเนาะอันนี้เนาะ บุญเดือนสี่แต่ละปีก็มันได้จัดงานเลยพี่น้อง ช่วงบ่ทันได้มีโควิดนี่ก็ห่วย วงดนตรีระดับประเทศลาวพุ่นแหล้วเนาะลงมาเสพแถวนี้เนาะ เนาะ เด้อสาธุเด้ออยู่ดีมีแฮง ไปเบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ ไปเบิ่งทางทางเทิงเนาะ เป็นพันไดไม้นะพี่น้อง เป็นหินเบิด เนาะ เดี๋ยว พาเบิ่งรอบๆเนาะมุมสูงเนาะ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทานได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เออ เด้ๆ ตรงนี้เป็นมุมสูงเนาะ ตรงนี้เป็นวัด ตรงนี้จะเป็นทางทางตะเวนตกนี่เป็นน้ำคลองนะพี่น้อง ตะเวนตกนี่เป็นน้ำคลองเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำคลองเนาะ นี่เป็นต้นจำปาใหญ่เนาะ นี่เป็น ขึ้นไปถ่ายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิบ่ได้เข้าไปในดอกพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่น สักการะบูชาเนาะเออจะมีน้ำแดง มีช้างมีม้าเนาะเป็นหินนะพี่น้อง เสาไม้เนาะ อืมคือว่า เขาเจ้ามีพิธีเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮา สิบ่ได้เข้าไปในเนาะพี่น้อง แต่ว่า มื้อหน้าเนาะถ้า เอฟ ซี <coughs> ผู้ใดเนาะอยากให้ มาถ่ายทำอีกเนาะก็ให้คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ถ้ามีโอกาสแต่มื้อนี้ สิบ่นะเหมาะปานใดพี่น้องเพราะว่า มีเหตุการณ์ที่ว่าเขาเจ้า เล่ากันเนาะพี่น้องเขาเจ้า เอาพระไปเนาะพี่น้อง พระไปเอาไปบ่รอดพี่น้องของ <laughs> ของศักดิ์สิทธิ์สิเอาข้ามคลองเลยพี่น้องเอา ไปคลองพังไทย แต่ว่าเอาไปไปแล้วมันไปคาอยู่ดอนพี่น้องอยู่ น้ำคลองนั่นแหละ ชาวบ้านเขาจะไปเห็นมาแล้วก็เขาเจ้าสิแห่เข้ามาเนาะมื้อนี้เนาะ เขาเจ้าสิแห่เข้ามา แห่เข้ามาในพื้นที่นี่แหละแห่กลับมาเนาะเจ้า จัดพิธีที่บ้านเขาเจ้าเอง แห่เข้ามาเฮาก็บ่กล้าเข้าไป <laughs> ยังย้านอยู่เนาะเพราะว่า เขาเจ้าก็ยังสิเอาพระขึ้นมา เพราะว่ามันเขาเจ้าลักไปพี่น้องบ่ฮู้ว่าสาเหตุหยัง พระก็สิประมาณ สามถึงสี่สิบ เซน เขาเจ้าก็ไปเนาะตอนนี้จะเป็น ฤาษี ฤาษีเนาะเพิ่นจะมี ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะก็ลงมา นี่เนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำคลองเนาะบัดนี้เนาะ ตรงนี้เพิ่นเพิ่นมาเต้ามาโฮมกันเนาะ เข้า มารอเนาะรอเอาพระเนาะมาแต่ดอนสะโนดพี่น้อง อยากแล้วแล้วนะพี่น้อง ได้ลำดวนแล้วบ่ โอ้ไปต่อสู้กับก่อนบอกเนาะ มาเบิ่งบอก ทองพี่น้อง คนขยันคนทำงานพี่น้องเอ้ย
อย่าหาเงินเลี้ยงเมีย
เออคนขยันหาเงินเลี้ยงเมียว่าซั่น
เมียน้อยเมียใหญ่
เมียน้อยเมียใหญ่ โอ
ทำงานวันละสองสามร้อยให้เมียน้อยวันละสี่ห้าพัน
้ <laughs> อืม ทำงานยังก็วันละยังก็
วันละสองสามร้อย
ทำงานวันละสองสามร้อย
เออให้เมียน้อย
ให้เมียน้อย
วันละสามสี่พัน
วันละสามสี่พันโอ้พี่น้องเว้าเป็นตะรวยพี่น้องเอ้ย อ่าถึงใจหนุ่มรอเฮา
ปะเลย
อ่า <laughs> โอ้ถึงใจลำดวน ลำดวนไปเบิ่งน้ำคลองลำดวนเนาะไปเบิ่งน้ำคลองเนาะ อ๋อเดี๋ยวจะไปนั่นเบิ่งธรรมชาติน้ำดอน
ไปไป ที่เมืองน้ำคลอง
ไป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 เบิ่งวัดมาเมื่อกี้นี่
บอกเป็นอะไร
โอ้ยเขาเจ้ากำลังสิแห่
ปลาหรือบ่
กำลังสิแห่พระมา
เออกำลังสิให้พระมาจากบันดอน
แม่น
ให้แห่มาตะวันดอนวันนี้
โอ้เขา ฮะ
พระ
พระเด้เขา
พระเต็มอยู่ดอนเด้
เออคนกำลังเต็มอยู่เลย ก็ไทยไทยบันดอนนั่นแต่แห่มา
อืม พาไว้น้ำมาดิ
บ่ได้ไล่น้ำแล้วพระเขาลักไปแต่เฮือนหิน
พระพุ่งขึ้น
<laughs> ลักไปแล้วไปบ่รอดเจอสิ่งสถิตขั้นคอ <laughs>
หลักไปเลยไปตั้งกันเลยบ่
เออไปแล้วก็สิกลับไปบ่รอดแล้วแล้วก็ไปป้าไว้แถวนั้นแล้วไปแล้วมันออกฮ้อนออกร้นหมดแล้วนั่นแหละ มาล้วน มาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปพับกันไปเบิ่งน้ำคลองนะพี่น้องเนาะ เราจะไปเบิ่งน้ำคลองใกล้สิแล้วเลย เบิ่งน้ำคลองนะพี่น้อง พาพี่น้องมาลองน้ำคลองเนาะ มองนี้ก็สิเป็นด่านพี่น้องด่านของทหารชายแดนเพิ่น เขาแล้วก็ที่มี ไอ้ชลประทานเนาะได้น้ำเดี๋ยวเนาะเขาเจ้าก็สิเฮ็ดนาแซงคือกองแลนั่นนะแต่เขาเจ้าใช้น้ำคลองพี่น้อง น้ำเขาเจ้าใช้ไฟฟ้า มาเบิ่ง มื้อนี้มากับอัน หนุ่มหล่อทั้งสองคนมื้อนี้ ลำดวนกับทอง เอ่อ เบิ่งน้ำคลองพี่น้อง โอ้กว้างกว้างกว้างน้ำคลองกว้าง น้ำคลองกว้างกว้าง เนาะโอ้เห็นแล้วน้ำคลอง อืม อันนี้เป็น ไอ้ยังเกาะนี่คลองน้ำชลประทาน เออนี่น้ำคลองพี่น้องอันนั้นเป็นดอนสโนด ดอนสโนดต่อลงไปก็จะเป็นหาดดอนเทียน ผมเบิ่งสีชมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่าตัวนั้นที่เป็น ฝั่งไทยตัวนั้นฝั่งไทยเนาะ ตัวนี้ตรงกับอำเภอชานุมาน เอาชานุมานนี่ขึ้นกับอำนาจเจริญเนาะ ตัวนี้จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ชานุมานต่อขึ้นไปหันกับเป็นมุกดาหาร ตัวนี้เป็นแม่น้ำโขงที่ว่า อันนี้เดศลาเนาะศาลากลางเขาเจ้า ศาลาบอนนั้นคนเข้าเมือง ปกติถ้าบ่มีโควิดนี่ก็ข้ามนี่ก็ได้ เออตอนนี้เป็นน้ำคลองอันนั้นดอนชะโนด มองนี่เลยเนาะพี่น้องตัวเขาเจ้าสิเอาพระข้ามมาเนาะตัว พระเขาเจ้าผู้นำขึ้นมา เดี๋ยวเราสิบ่ได้เบิ่งอันนั้นเนาะ จังไดก็ บ่ได้เบิ่งตอนเขาเจ้าแห่ขึ้นมาเนาะเพราะว่าเป็นพระ เขาเจ้าก็บ่ได้เปิดเผยไว้ได้เนาะเดี๋ยวเทื่อหน้าเราจังสิมาทำคลิปให้ใหม่เนาะ ตอนนี้เป็นน้ำคลองแต่ว่า กว้างพอสมควรเนาะ อืม พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องจบอยู่บนน้ำคลองนี่แหละพี่น้อง จะได้ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกองแลนด้วยพี่น้องให้กำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปพี่น้อง จะได้ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะที่ท่านผู้ชมที่เขามารับชมเนาะวันนี้พามาเบิ่งน้ำคลองเนาะโชคดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย